วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง มีกราฟการกระจัดกับเวลาดังรูป จงหาความเร็วที่วินาทีที่ 5 20 35 และ 45 ในรูปเป็นกราฟ S T นั้นความหมายก็คือ ถ้าเราหา slope จะมีค่าคือ v นะครับ slope คือ v ฉะนั้นในการหาค่า v หรือค่าความเร็วให้หา slope เส้นต่างๆ ข้อแรกโจทย์ให้หา v5 คือความเร็วที่วินาทีที่ 5 เราดูในรูปนะครับ วินาทีที่ 5 คือตรงนี้ นั้นในการหาค่า v5 ให้หา slope เส้นสีเขียวนี้นะครับ เพื่อความง่ายตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมจะได้มองได้ง่ายขึ้นครับ ความสูงตรงนี้นะครับ ความสูงตรงนี้มีค่าเท่ากับ 20 ฐานกว้างด้านล่างนี้นะครับ ยาวเท่ากับ 10 ฉะนั้นค่า slope นะครับ หรือค่า v เราก็จะได้ 20 หาร 5 เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่ง v5 ของเราก็จะตอบ 4 เมตรต่อวินาที ข้อต่อไปโจทย์ถามความเร็วที่วินาทีที่ 20 นะครับ v 20 เรามาดูว่าวินาทีที่ 20 นะครับ ลากขึ้นไปเราจะพบว่าเป็นเส้นนอน BC นี้นะครับ เราก็หาความชันนะครับนั้นค่าความชันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแนวตั้งนะครับเดลต้า y หารด้วยการเปลี่ยนแปลงในแนวนอนเดลต้า x เราพบว่าเส้นนี้ไม่มีการตั้งชันขึ้นมาเลยนะครับนั้นตรงนี้เป็น0นะครับ ค่า v ตรงนี้จะมีค่าเป็น0หารด้วยความยาวฐานตรงนี้จาก 10 ไป 30 มีค่าเป็น 20นั้นตรงนี้จะได้0ส่วน20 ได้เท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที ฉะนั้นความเร็วที่วินาทีที่ 20 จึงมีค่าเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที ข้อต่อไปครับ ให้หาความเร็วที่วินาทีที่ 35 ก็คือ v 35 นั่นเอง ลองมาดูว่าที่ 35 วิเส้นกราฟอยู่ตรงไหนนะครับ 35 วิ ลากเส้นขึ้นไปเราจะพบว่าเส้นกราฟอยู่แนวนี้นะครับ เป็นเส้นกราฟเฉียงแบบนี้ ให้ลากเส้นเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อหาความชันได้ง่ายนะครับ เราจะพบว่าเราสามารถหา v ได้จากการเปลี่ยนแปลงบนแกน y เดลต้า y ตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับแกนแล้วเราจะพบว่าจาก 20 ไป 40 ก็จะสูงเท่ากับ 20 หารด้วยเดลต้า x นะครับ ก็คือฐานตรงนี้ครับ จาก 30 ไป 40 ฐานกว้างเป็น 10 นั้นค่าความเร็วตรงนี้จึงมีค่าเป็น 20 ส่วน 10 เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาที นั้นความเร็วในวินาทีที่ 35 ตอบ 2 เมตรต่อวินาที ตัวสุดท้ายนะครับ ความเร็วในวินาทีที่ 45 หรือ v 45 นั่นเอง เราต้องมาพิจารณาว่าวินาทีที่ 45 อยู่ตรงไหนนะครับ 45 อยู่ตรงนี้นะครับ นั้นเมื่อลากไปจะไปชนกับเส้นกราฟนี้นะครับ เส้นกราฟมีลักษณะเฉียงลงนะครับ เราสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ขออภัย รูปสามเหลี่ยมครับ เราจะพบว่าสามเหลี่ยมมีลักษณะเฉียงลง ฉะนั้นในการหาค่าความเร็ว v จึงติดลบนะครับ เนื่องจากเส้นกราฟ slope เฉียงลง ความสูงของเส้นกราฟนะครับ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มีค่าเท่ากับ 40 นะครับ เพราะจาก 0 ขึ้นไปถึง 40 ตรงนี้เป็น 40 นะครับ ส่วนฐานกว้างจาก 40 ไป 50 ฐานก็จะมีความกว้างเท่ากับ 10 นั้นค่า v จึงเป็นลบ 40 นะครับ หารด้วยความกว้างของฐานก็คือ 10 นั้นจึงได้ลบ 4 เมตรต่อวินาที ฉะนั้นความเร็วในวินาทีที่ 45 ตอบลบ 4 เมตรต่อวินาที